นี่คือคำตอบครับ ว่าทำไม การออกแบบดีไซน์ของคุณ ถึงใช้งานไม่ได้ วันนี้เราจะไปหาคำตอบกันนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ 5 Minutes UX UI Podcast Podcast ดีๆนะครับ ที่จะพาทุกคนไปรู้จักเรื่องของ UX UI ง่ายๆ ภายใน 5 นาที ก็พบกับผมเช่นเดิมนะครับ กิจใจน้อย ชิป Managing Director ของ UPSKILL UX จริงๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พูดคุยกันมานานแล้วก็เป็นปัญหาอีกอันหนึ่งเนาะที่ อาจจะด้วย scope ของเวลาเรื่องของ business เรื่องของsomething ที่มากระทบต่อการออกแบบของเราเนาะ บ่อยครั้งเราออกแบบไปแล้วเนี่ยมัน fail นะครับ ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง บางที โอ้โห เวลาไม่มีไม่พอ ต้องดีไซน์แล้วก็ไป test เลย ดีไซน์แล้วก็ launch เลย เนี่ยมันเลยเกิดเหตุการณ์ว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วอ่ะ UI ของเรามันใช้งานยังไม่ได้จริงนะ มันผ่านสายตา user ประมาณ1ครั้ง หรือมันไม่ผ่านเลยนะฮะ ก็เลยกลายเป็นว่าดีไซน์นั้นมันเกิดแบบ mistake นะครับ หรือเกิด problem มานะฮะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่า เฮ้ย จริง ๆ แล้วมีอะไรบ้างที่ทำให้งานดีไซน์เรามันไม่ work นะครับ ข้อที่ 1 ครับ เราพยายามทำตามเทรนด์เกินไป โอเค แต่ละปีเรามีเทรนด์เนาะ กระแสต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์สมัยนี้เป็น glassmorphism เป็นเทรนด์การออกแบบต่างๆ ซึ่งเทรนด์อะ โอเค มันเป็นลักษณะของการออกแบบที่เปลี่ยนตามยุคตามสมัยนะครับ ถ้าเราไปดูเนาะศิลปะมันมียุคสมัยมันนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะครับ แต่เราพยายาม เอาเทรนด์นั้นอะ มาจับกับงานดีไซน์ของเรา ซึ่งบางทีแล้วเราไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องของการทำ user research หรอ หรือความต้องการของเขามัน touch กันไหม เช่น โอเค glassmorphism อาจจะเหมาะกับคนที่ดูทันสมัยวัยรุ่นหน่อย แต่กลับกันมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับอีกกลุ่มหนึ่งก็ได้ เช่นผู้สูงอายุ หรือคนที่ต้องการแบบอ่านข้อมูลที่เยอะๆนะครับ มันก็อาจจะไม่เหมาะกันนะครับ ดังนั้นข้อแรกเนี่ยเวลาถ้าเราทำดีไซน์แล้วมันไม่ work เลยอ่ะหรือว่ามันใช้งานไม่ได้จริงอ่ะก็เพราะว่าเรายึดติดตามเทรนด์เกินไปนะครับ ข้อที่ 2 creative usability ครับ <laughs> creative usability คือเราพยายาม ใช้ความคิดสร้างสรรค์เรา แล้วก็จินตนาการว่ามันใช้งานง่าย หรือว่าใช้งานโอเคไหม นะครับ โดยเราไม่ได้ไป trust ว่าเอ้ยจริงๆแล้ว user ชอบ product จริงๆหรือเปล่า หรือเขาใช้งานนี้จริงหรือเปล่านะครับ เรากำลังใช้ความ creative ของเราบอกว่าอ๋อใช่ ฉันออกแบบแบบเนี้ยมันก็ work นะครับ ข้อต่อไปนะครับ designing without content นะครับ โอเค ปกติแล้วงานดีไซน์อ่ะมันเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วว่าจะต้องมีข้อมูลเนื้อหาต่างๆนะครับ แต่เรื่องของคอนเทนต์ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันเนาะที่เราจะเอามาเติมเต็มของงานดีไซน์ของเรานะครับ สมมุติว่าเราออกแบบหน้าแอปพลิเคชันตัวหนึ่งนะครับ มีเมนูมีทุกอย่างแล้ว แต่คอนเทนต์อาจจะเป็นเรื่องของข่าวใหม่หรอ โปรโมชั่นหรอ อะไรหลาย ๆ อย่างที่มันจะได้งานดีไซน์ของเราให้มัน working ได้อะมันสามารถใช้งานได้จริง ๆ นะครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยเราดีไซน์ดีแล้ว แต่ไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยนะครับ มันก็จะเป็นอะไรที่แข็ง ๆ ไป คนไม่ได้ touching เสมอว่าเอ้ยโอเค กดปุ่มนี้แล้วใช้งานง่าย แต่คนคาดหวังว่าฉันใช้งานตัวนี้แล้วฉันต้องได้ value อะไรนะครับ แล้วก็สร้างประสบการณ์ที่ดีเนาะ ข้อต่อไปนะครับเป็น readability นะครับ คือปกติแล้วอ่ะ readability คือความสามารถในการอ่านเนาะ ความสามารถในการอ่านมาส่งผลต่อการออกแบบยังไงนะครับ บางทีแล้วด้วย requirement ด้วยอะไรต่างๆทำให้งานของเราต้องใส่ทุกอย่างเข้าไปเลย แต่สำคัญก็คือว่าคนเราอ่ะเฮ้ยจะอ่านทุกอย่างได้หรอ จะโฟกัสทุกอย่างได้หรอนะครับในหนึ่งหน้าจอนะครับ เราจะเห็นในเว็บที่เป็นเว็บข่าวหรือเว็บอะไรที่ใส่ข้อมูลเยอะๆนะฮะ สิ่งสำคัญที่เราเห็นก็คือว่าเฮ้ยมันจะต้องโฟกัสสักอันหนึ่งไหมหรือเห็นจัดลำดับว่าเออคนต้องเห็นอะไรก่อนหลังนะครับ ก็จะช่วยได้ แล้วก็ข้อต่อไปนะครับก็คือทำการออกแบบให้คนคิดเยอะๆ มันเป็นสิ่งที่โคตร fail เลยนะครับ บางทีแล้วกระบวนการในการยกตัวอย่างนี้ในการซื้อของหรือ process ของ business น่ะมันค่อนข้างเยอะเนาะกลายเป็นว่าเราโอเค เราก็ทำตาม business นั่นแหละ แต่เราไม่ได้คิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้มันลดขั้นตอนนะ หรือเขาเข้าใจขั้นตอนการใช้งานเราได้เร็วมากขึ้น ถ้าภาษาอังกฤษก็คือว่าเราเวลาเราออกแบบเราต้องคิดอย่างนี้ครับจากที่เขาต้องทำจำ step เป็นเขาใช้สัญชาตญาณหรือเห็นแล้วเออคุณรู้ละคุณต้องทำแบบเนี้ยเออน่าจะ work กว่านะครับ ภาษาอังกฤษไปตรงกับคำว่า don't make me think เนาะนะครับ อย่าไปคิด อย่าไปสร้างนะครับ ให้ฉันคิดเนาะนะครับ ก็จริงๆก็หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับทำงานดีไซน์แล้วก็ให้มัน working ได้จริงเนาะออกแบบไปแล้วแล้วก็ให้มันใช้งานได้จริงนะครับ เผื่อใครที่อยากจะทบทวนนะครับ ก็สามารถมาฟังคลิปวิดีโอนี้ได้เรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะครับเรามีช่องทางในการติดตามทั้ง YouTube นะครับ Facebook แล้วก็ Soundcloud นะฮะก็ยังไงถ้าสมมติว่าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ